สนับสนุนโดย True ห้าจี อยู่กับ True ดียิ่งกว่า เร็ว แรง ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย
สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ และขอต้อนรับสู่ Room Service News นะฮะวันนี้อยู่กันกับผมแบงค์อนุสิทธิ์นะครับแน่นอนนะครับ คุณผู้ชมอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างนะครับ จะได้ไม่ตกข่าวสารบันเทิงต่างๆนะครับ เพราะเราจะส่งข่าวสารบันเทิง ส่งตรงถึงมือถือคุณเลยนะครับ รวมถึงสามารถรับชมรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังได้เลยนะครับ ที่ True Vision Now ผ่านแอปพลิเคชัน True ไอ ดี นั่นเองนะครับ และเรายังมีช่องทางโซเชียลมีเดียเยอะมากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Line TikTok นะครับ YouTube Twitter หรือว่า Facebook นะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับ วันนี้ครับผมมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อดีกว่านะครับ ดึกๆแบบนี้นะครับ เรายังคงอยู่กับข่าวแรก นั่นก็คือเรื่องราวของ Forex สาม ดี นะครับสำหรับสาวพิงกี้นั่นเองนะครับ ซึ่งหลายๆคนเนี่ยก็จับตามองมาตลอดนะครับ ล่าสุดครับเรามีโอกาสได้พูดคุยกับหนุ่มแพท พาวเวอร์แพท นะครับ ซึ่งเขาเนี่ยก็เคยถูกกักขังอยู่จำคุกมาเป็นระยะเวลายาวนานพอสมควรนะครับ เขาก็ได้ออกมาแชร์นะฮะว่าประสบการณ์ในเรือนจำเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างครับ เป็นเรื่องราวที่หลายคนยังคงให้ความสนใจนะครับสำหรับกรณีของนางเอกสาวพิงกี้ สาวิกา ที่ตกเป็นจำเลยในคดีแชร์ลูกโซ่ Forex สาม ดี แล้วก็ถูกต้องต้องถูกส่งตัวเข้าเรือนจำนะครับล่าสุดครับหนุ่มแพท พาวเวอร์แพท ผู้เคยผ่านพ้นชีวิตในเรือนจำมาแล้วเนี่ยเขาก็ได้ออกมาแชร์นะครับผมว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยเราก็ต้องอยู่กับความจริงก่อน ว่าณวันนี้หรือในระยะเวลาอันใกล้นี้ เราจะต้องอยู่ในเรือนจำแน่ๆ และเราจะอยู่อย่างไงให้มีความสุขนะครับอยากอยู่ให้เหมือนกับคนอื่นให้ได้อันดับแรกเนี่ยก็ต้องปรับตัวเกี่ยวกับการใช้ชีวิตกฎระเบียบความเป็นอยู่ แน่นอนมันลำบากมากๆนะครับคงจะไม่เหมือนที่บ้าน แต่เราต้องอยู่แล้วก็ต้องสร้างความเข้มแข็งในใจเราให้ได้นั่นเองรวมถึงหนุ่มแพทก็ได้แนะนำด้วยนะครับว่าให้หาสิ่งชดเชยเวลาที่ปล่อยไปแล้วเนี่ยอาจจะทำให้เราเครียดได้ พยายามหากิจกรรมต่างๆในเรือนจำทำนะครับ เช่นอ่านหนังสือวาดรูปเรียนเล่นกีฬาที่ทำแล้วเราเนี่ยสามารถหมดเวลาไปได้อย่างมีประโยชน์ แล้ววันหนึ่งจะผ่านไปได้อย่างรวดเร็วแน่นอนนะครับ เรื่องการปรับตัวได้มากน้อยหรือไม่เนี่ยอยู่ที่บุคคลแต่ละคนนะครับ แต่เชื่อว่าเวลาจะช่วยได้แน่นอน และเดี๋ยวนี้เนี่ยราชทัณฑ์เขาก็ไม่ได้โหดร้าย เขาปกครองกันแบบพี่น้องด้วยครับ ส่วนการเข้าไปอยู่ในเรือนจำไม่ได้หมายถึงชีวิตมันจะจบสิ้นแล้ว มันเป็นเพียงแค่ช่วงชีวิตหนึ่งของคนคนหนึ่งเท่านั้น มันอาจจะเป็นความโชคร้ายหรือว่าความผิดพลาดในชีวิตเรา แต่ว่าทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยมักมีสองด้าน เราก็ต้องมองในสิ่งที่ดี อาจได้มีเวลาทบทวนตัวเองในสิ่งที่ผิดพลาด มีโอกาสได้คุยกับพ่อแม่บ่อยขึ้น ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ฝึกเกี่ยวกับการจิตสมาธิ ศาสนา ซึมซับหาหนทางดีๆใหม่ๆให้ตัวเอง มันมีสิ่งดีๆมากมายอยู่ในนั้นอยู่แล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปนะครับ ในเมื่อแต่ว่าถ้าเกิดเข้าไปแล้วเนี่ยยังไงก็ต้องอยู่ให้ได้ ให้มองในสิ่งที่เป็นประโยชน์กับเราจะดีมากกว่าครับ ก็ไม่ใช่สิ่งที่ดีหรอกนะครับ เพราะว่าในการที่จะเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ยก็หมายถึงว่าต้องมีความผิดนะครับ แต่ว่าหนุ่มแพทเนี่ยก็ได้ให้ข้อคิดนะครับ เหมือนกับเป็นการกำลังใจในการที่จะคิดบวกมากกว่า เพราะเอาจริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อนะว่าหลายๆคนถ้าเกิดมีความคิดที่แบบว่ามันลบเนี่ยมันจะยิ่งดาวไปอีกนะครับ ยังไงพยายามจะคิดบวก ก็สามารถผ่านพ้นอุปสรรคไปได้อย่างแน่นอนนะครับมาถึงอีกหนึ่งข่าวดีกว่านะครับผมยังคงวนเวียนอยู่กับเรื่องราวเกี่ยวกับคดีความเหมือนกันนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องความรวยนะครับหลายๆคนเนี่ยหลังๆมาเนี่ยจะเห็นว่าเฮ้ยบางคนรวยผิดปกติรวยรวดเร็วหรือเปล่านะครับล่าสุดนะครับเราได้มีโอกาสพูดคุยกับหนุ่มอาร์ต พศุตม์นะครับเขาก็ได้แชร์ออกมานะครับว่าความรวยแบบรวดเร็วเนี่ยไม่มีอยู่จริงหรอกครับ เรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่เจอกันอยู่ทุกยุคทุกสมัยเลยนะครับสำหรับการฉ้อโกงหลอกลวงเงินของผู้อื่นนะครับก็มีข่าวมาให้เห็นไม่เว้นแต่ละวันเลยไม่ว่าจะเป็นใครสังคมไหนนะครับก็ไม่วายอยู่แล้วนะครับโดนเรื่องถูกหลอกกันทั่วหน้าเลยล่าสุดครับนักแสดงหนุ่มอาร์ต พศุตม์ได้ออกมาโพสต์ข้อคิดเกี่ยวกับเรื่องความรวยนะครับว่าอะไรที่ได้มาง่ายๆเนี่ยมักแห้วตลอดเลยครับโดยหนุ่มอาร์ตนะครับได้โพสต์ภาพ ภาพแรกถ่ายคู่กับรถสปอร์ตคันหรูนะครับแล้วก็รูปต่อๆมาเนี่ยเป็นรูปที่ถ่ายคู่กับรถของตัวเองพร้อมกับข้อความว่ารูปแรกสร้างฝันไว้เขาเรื่องเถอะตอนนี้อ่านข่าวแล้วรู้สึกความคิดตัวเองถูกรวยช้ากว่าจะได้ของแต่ละชิ้นต้องใช้พยายามอย่างมากกว่าจะเก็บเงินได้ของแต่ละชิ้นฝากเตือนสติของอะไรที่ได้มาง่ายๆมักแห้วนะหรืออยากลงทุนก็ต้องเป็นเงินส่วนหนึ่งที่เราคิดว่าถ้าเสียเงินก้อนนั้นไปเราจะเดือดร้อนไหม แฮชแท็ก คนโกงมักฉลาดขึ้น แฮชแท็ก เราต้องทันคนนั่นเองครับ ก็อย่างที่หนุ่มอาร์ตบอกไปเลยนะครับผมว่าบางทีเนี่ยรวยมาด้วยความรวดเร็วเนี่ยท้ายสุดแล้วเนี่ยก็มักจะแห้วนะครับแล้วบางทีเนี่ยอย่างที่หลายๆคนได้ตามข่าวกันต้องหลบหนีกันไปต่างประเทศต่างๆเนี่ยผมว่าถึงแม้จะมีเงินเนี่ยแต่ว่าชีวิตเราก็ไม่มีความสุขอย่างแน่นอนนะครับมาถึงเรื่องราวดีๆกันดีกว่านะครับผมสำหรับนางเอกสาวคนนี้เลยนะครับคุณลูกศร ธนาภรณ์นะครับผมล่าสุดเนี่ยก็ถูกแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ผ่านมา ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับแต่รักของเราไม่เก่าเลยของจริงครับสำหรับคู่ของอดีตนางเอกสาวคุณลูกศร ธนาภรณ์และสามีของเธอนะครับที่แต่งงานครองคู่กันมายาวนานแล้วก็ในวันครบรอบแต่งงาน ยี่สิบเจ็ด ปีนะครับก็ได้มีโมเมนต์น่ารักหวานๆออกมาเล่นเอาหลายคนเนี่ยพากันเข้าไปคอมเมนต์รัวๆเลยนะครับโดยล่าสุดนะครับสาวลูกศรก็ได้โพสต์โมเมนต์จัดงานฉลองครบรอบแต่งงาน ยี่สิบเจ็ด ปีบรรยากาศนี่ก็ชื่นมื่นมากๆนะครับและมีช็อตเด็ดครับคุณผู้ชมนั่นก็คือการที่คุณสามีเนี่ยคุกเข่าขอแต่งงานแล้วก็สวมแหวนให้อีกครั้งหนึ่งด้วยนี่เลยในคลิปเลยนะครับน่ารักมากๆซึ่งสาวลูกศรเนี่ยก็ได้มีแคปชั่นนะครับว่า Thank you for the sweet surprise you make my life complete hashtag twenty-seven years of marriage
As a husband, once again, to have and to hold, for better, for worse, for richer, for poorer, in sickness, in health, till death do us part.
After four kids, yes.
โอ้โห เป็นยังไงครับคุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าน่ารักแล้วก็สวีทมากๆเลยนะครับ เอาจริงๆ ยี่สิบเจ็ด ปีเนี่ยเป็นระยะเวลาที่นานพอสมควรนะครับ แต่ว่าสามารถที่จะสร้างโมเมนต์แบบนี้ได้เนี่ย โอ้โห ผมเรียกได้ว่าคู่นี้น่าจะรักกันอย่างยาวนานแน่นอนนะครับ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ มาถึงอีกหนึ่งคู่ดีกว่านะครับ ต้องบอกเลยได้เลยนะฮะว่าคู่นี้ก็เป็นเพื่อนสนิทของผมเองนะฮะ นั่นก็คือหนุ่มต้น ธนษิตนั่นเองครับผมและหลายคนถ้าติดตามข่าวเนี่ยจะรู้ว่าหนุ่มต้นเขาออกมาสัมภาษณ์ตลอดนะว่าปล่อยเพลงที่ไรนะครับ มีผลงานที่ไรไม่ดังเท่ากับการเปิดตัวกับแฟนหนุ่มนะครับ และตอนนี้เนี่ยเขาคบกันมา สี่ ปีแล้วนะครับ ล่าสุดครับหนุ่มต้นได้บอกด้วยนะว่าถ้าแฟนหนุ่มขอแต่งงานเมื่อไหร่เนี่ยก็พร้อม say yes เลยครับ คบหาดูใจกับแฟนหนุ่มหน้าตี๋นอกวงการที่ชื่อว่าท็อปมานานร่วม สี่ ปีแล้วนะครับสำหรับหนุ่มต้น ธนษิตครับที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีการชวนกันไปสวีทที่อเมริกามาด้านเจ้าตัวนะครับก็บอกว่าทุกวันนี้เนี่ยก็มีการปรับตัวกันบ้าง เพราะว่าตนเองเนี่ยชอบการอยู่คนเดียวในบางเวลาแบ่งพื้นที่ให้กันและกันไม่คาดหวังนะครับว่าจะมีการแต่งงาน แต่ว่าถ้าแฟนหนุ่มขอเมื่อไหร่ก็พร้อม say yes ทันทีครับ
คบมาสี่ปีแล้วมันมีแบบว่าไม่ต้องปรับตัวอะไรอีกไหม
เอาจริงๆมันก็ยังต้องปรับอยู่ทุกวันแหละครับมันก็ แต่มันก็อาจจะน้อยลงกว่าช่วงแรกๆอะไรอย่างเงี้ยก็ก็อยู่ตัวแล้วอะสี่ปีอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่ามันก็ยังมีก็ยังต้องปรับอยู่นะแต่ว่าเออมันก็รู้มันก็ง่ายขึ้นไม่ได้ยากไม่ได้ปรับใช้เวลาเหมือนแต่ก่อนอะไรเงี้ยครับเพิ่งไปอเมริกาด้วยกันมา
แล้วอย่างนี้มันมีแบบว่ากฎหมายถูกต้องแล้วที่พี่ต้นจะแบบตอนนี้มีกฎหมายถูกต้องแล้วพี่ต้นจะแบบว่าทำเป็นเป็นแบบอะไรแบบนี้ไหม
ตอนนี้ก็จริงแต่ว่ามันยังไม่มีนี่สมรสเท่าเทียมมันยังไม่มีแต่ว่าเราก็รู้สึกว่าถ้ามีเราก็ ก็ไม่แน่ถ้าเขาถ้าเขาอยากแต่งเราก็เราก็ ก็อยากอยู่อะไรเงี้ยมันก็เป็นเป็นเรื่องของเอ่อทางกฎหมายอะไรอย่างงี้ด้วยเนาะในเรื่องในเรื่องเอ่อ พินัยกรรมหรือเรื่องของเวลาเจ็บป่วยเซ็นการผ่าตัดหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออถ้าถ้า ถ้าเรามีคู่ชีวิต แล้วแล้วเราสามารถทำอะไรแบบนี้ได้มันก็ดี ก็มีคือคืออย่างที่บอกว่า ถ้าเป็นในเรื่องของสิทธิ์ทางกฎหมายอ่ะเราโอเคเราอยากได้ตรงนั้นแต่ว่าคือไม่ได้อยากจะจัดงานแต่งใหญ่โตอะไรขนาดนั้นคือแค่อยากได้อยากได้การรองรับในฐานะที่เป็นคู่รักกันอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่า คนเราไม่ว่าจะเป็นเพศอะไรอะครับคือมันควรได้สิทธิ์เท่ากัน ไม่คือทำไมชายหญิงถึงได้มากกว่าหญิงหญิงหรือชายชายเนี่ยออกมาในเมื่อเราก็เป็นคนเหมือนกันความรักเราก็มีเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่หรอกคือ ไม่รู้สิแต่คิดว่าไม่คือเราไปไปไป enjoy ไปเที่ยวมากกว่าไม่ได้อยู่ในหัวเลยว่าเขาจะแบบขอแต่งงานหรืออะไรไม่ไม่น่าไม่น่าไม่น่าคาดหวังไหมอะครับ ก็เฉยๆนะคือคือเออถ้าเขาขอก็ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบเออก็ แต่ถ้าไม่ไม่ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรก็มันก็ใช้ชีวิตปกติอยู่แล้วเลย
แต่ถ้าเราแต่งงานไปหรือว่าก็ต้องอยู่ด้วยกันยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะตีกันตายแน่นอน
เออมันก็อาจจะมีมุมที่แบบ มันก็อาจจะต้องมี alone time บ้างใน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  ในหนึ่งในสัปดาห์หรืออะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับใช่ก็คือเป็นคนไม่ได้อยากจะอยู่กับใครตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงอยู่แล้ว
แต่ถ้าเขาขอก็ say yes
อะไรนะครับ
ถ้าเขาขอก็ say yes
อ่ะก็ตามที่บอกนะครับ ถ้าเขาขอเนี่ยก็พร้อม say yes ทันทีนะครับแต่จริงๆคุณผู้ชมผมจะเล่าให้ฟังว่าจริงๆต้นเนี่ยหลังๆมานี้เนี่ยเวลาไปเที่ยวนะ คือพี่ท็อปเนี่ยไม่ต้องไปด้วยแล้วนะครับ เพราะว่าต้นเนี่ยเต้นแบบ เต้นแรงมากนะฮะคือเอาง่ายๆคือความรักของคู่นี้เนี่ยอยู่ด้วยความเชื่อใจจริงๆ คือไม่จำเป็นต้องเหมือนกับอยู่ด้วยกันตลอดเวลา สามารถแยกกันได้ เพราะบางทีเนี่ยไลฟ์สไตล์อาจจะไม่ตรงกันมาก แต่ว่าเขาเนี่ยสามารถหาจุดตรงกลางที่สามารถที่จะก้าวต่อไปได้ด้วยดีนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เลยนะคู่นี้เอาจริงๆผมเชียร์มากๆเลย ถ้าแต่งงานกันเมื่อไหร่ก็พร้อมจะเป็นเพื่อนเจ้าบ่าว <laughs> แล้วกันนะครับผมก็รอดูเลยนะครับวันนั้นนะโอเคครับมาถึงอีกหนึ่งสาวดีกว่านะครับคนนี้ต้องบอกว่าเป็นนักร้องนะฮะซึ่งแบบโอ้โหมีแฟนคลับเยอะมากๆนั่นก็คือสาวลำไยไหทองคำนั่นเองครับแต่ว่าเวลาที่เธอเนี่ยขึ้นไปเล่นคอนเสิร์ตในบางทีนะฮะโดยเฉพาะล่าสุดเลยเนี่ยเธอได้เล่ามานะครับว่ามีประสบการณ์ที่เหมือนมีแฟนคลับเนี่ยดึงตัวเธอออกมาจนทำให้เธอเนี่ยเกือบตกเวทีเป็นแผลเลยครับ นักร้องสาวลำไยไหทองคำนะครับต้องเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศนะครับก็ได้มีโอกาสเจอกับแฟนคลับแบบหลากหลายประเภทเลยโดยล่าสุดครับเธอได้ออกมาแชร์ประสบการณ์เคยถูกแฟนคลับดึงจากเวทีครับโดยเธอเล่านะครับว่าเขาเนี่ยก็จับมือหนูแล้วก็ดึงดึงแบบตั้งใจดึงแบบกระชากแล้วพอมาเป็นเวทีไม้แขนเราก็เลยไปขูดไม่รู้ว่าตั้งใจไหมแต่เขาเนี่ยดึงสองรอบด้วยกันมีรอยถลอกกลับมาเลยที่ผ่านมาก็เจอทั้งเคยโดนหยิกโดนดึงจนกลายเป็นเหตุการณ์ที่เจอประจำอยู่แล้ว ตอนนี้เนี่ยใครทำมาก็จะทำกลับจริงๆ หนูหยิกจริงเลยนะ เขาหยิกหนูก่อนแบบตั้งใจหนูก็จะหยิกเขาคืนเลย เราหยิกแรงมากด้วยนะครับ แล้วก็ยิ้มยิ้มเนียนๆไป แต่ถึงจะมีเรื่องราวให้ปวดหัวนะครับ แต่ว่านักร้องสาวคนดังเนี่ยก็ยังคงคนข้างกายที่เป็นกำลังใจที่ดีนะครับ หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือแฟนหนุ่มปุ้ยแอลกอฮอล์นะฮะ ที่ล่าสุดครับสาวลำไยก็ได้ตอบแทนความรักของแฟนหนุ่มโดยการทุ่มเงินหลักแสน ซื้อนาฬิกาแบรนด์หรู Rolex ให้นะครับเป็นของขวัญวันเกิดเลยนะครับตามภาพนี้เลยนะครับ โดยสาวลำไยนะครับก็ได้เผยถึงสาเหตุที่ตัดสินใจซื้อนาฬิกานี้ให้แฟนหนุ่มนะครับว่าของขวัญชิ้นนี้นอกจากจะถูกใจแฟนหนุ่มที่ตั้งใจไปเลือกซื้อด้วยตัวเองแล้ว ยังถูกใจสาวลำไยทั้งขนาดเรือนแล้วก็สีที่สดใส ซึ่งก็ตั้งใจไว้แล้วว่าจะสลับกันใช้ไม่ได้ตกเป็นของใครคนใดคนหนึ่ง โดยที่ผ่านมาของขวัญชิ้นใหญ่ๆ ทั้งลำไยและปุ้ยต่างไม่ค่อยได้ซื้อบ่อยๆ หากแต่จะซื้อแต่ละชิ้นก็ต้องเก็บเงินซื้อนานอยู่เหมือนกันนั่นเองครับ
มีงอนนะแต่ผมอธิบายเขาตลอดว่านักข่าว
หลังหลังข้างหน้า
จะขอไม่คุย ถ่ายอยู่
ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม Room Service News นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กันด้วยยังมีอีกหลากหลายคลิปวิดีโอเลย และถ้าหากใครไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ ติดตามพวกเราได้ผ่านทาง Facebook Fan page True Insight ยังมีอีกหลากหลายช่องทางติดตามได้ผ่านลิงก์ใต้โพสต์นี้เลยค่ะ